ครับ สวัสดีครับ พามาดูผักหนามกันนะครับ ใบใหม่ครับ ใบใหม่ออกมา ประมาณ อันนี้สียังไม่ค่อยกัดนะครับ สีจะดูจะคล้ายๆจมๆหน่อยนะครับ น้ำน้ำ น้ำเยอะนะครับ แต่ก็สวยนะครับ เหมือน ดอกกุหลาบนะครับ แต่นั้นเป็นดอก อันนี้เป็นใบ ดู อันนี้พอดีผมย้ายมามันต้นมันหนักนะครับ ก็เลยต้องค้ำไว้ก่อน รอรากเขารัด นะครับ เดี๋ยวมีไหลแทงขึ้นมา เดี๋ยวจะมีแบ่งนะครับ ก็ถ่ายไว้ เอาไว้ให้ดูตอนฟอร์มตอนโตนะครับ เผื่อ อะไรไม่แน่ไม่นอน เผื่อบางทีต้นใหญ่มันยุบไปนะครับ เลยทำเป็น ภาพเคลื่อนไหวไว้นะครับ เผื่อเวลาช่วง ลูกค้าจะดูต้นแม่ก็จะได้เข้ามาดูนะครับ รายละเอียด ประมาณนี้โตมาจะประมาณนี้นะครับ อันนี้ดอกเขานะครับ ดอก เริ่ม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 จะ เหมือนอยากจะสุกนะครับ แต่นี้ยังตึงๆอยู่ครับ เดี๋ยวถ้ามันร่วงมาก็น่าจะ งอกขึ้นเป็นต้นได้นะครับ ก็คอยติดตามดูทีหนึ่ง อันนี้อันนี้ใบที่แก่จัดนะครับ ใบนี้แก่แล้วจะกัดสี อ่า กัดสี กัดสีเต็มที่ละ เป็นเหลืองสเตียนะครับ ต้นนี้ ไม้สเตีย คือถ้าเป็นไม้ฮาร์ปเนี่ย โอกาสได้หน่อสวยๆจะยาก เพราะว่ามันจะมีทั้งฝั่งเขียว กับเผือกนะครับ เนี่ยดูก้านเป็นหลักเลย คือลายด่างมาตามก้านได้นะครับ เนี่ย ก้านสเตียนี่โอกาสจะได้ ลูกด่างดีมากอย่างดอกเนี่ย คือก้านขึ้นมาเนี่ยเป็นสเตียนะครับ อันนี้เลี้ยงธรรมชาตินะครับ ใบโดนฝนโดนน้ำค้างก็มีเปื่อยบ้างนะครับ ขึ้นมาใบเขาจะเล็กนะ เรายิ่งโตยิ่งเป็นขอบลึกขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดึงใบออกหน่อย ใบเปื่อย อันนี้จริงๆเราต้องเอากรรไกรหรือคัตเตอร์มาเล็มออก เห็นแล้วมันไม่สวยนะครับ ก็ไม่มีอะไรก็ประมาณนี้ครับ เอามา ดูกัน อัปเดต เดินเข้ามาทีก็ ชอบ คนชอบนะครับ ก็จะมาดูทีหนึ่ง โอเคครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ กับผักหนามใบด่างเหลืองสเตียนะครับ